ดูดวงปี 2565 คนเกิดวันศุกร์ด้วยโหราศาสตร์โบราณบวกดูดวงไพ่ยิปซี อาจารย์โรเบิร์ตตัง การงาน ปี 2565 นี้คุณต้องตั้งใจทำงานหรือเรียนต้องใส่ใจทำงานให้ละเอียดรอบคอบเพื่อลดปัญหา ลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณทำงานอย่างขอไปทีคุณย่อมได้รับผลของมันอย่างเจ็บปวด ตามกฎแห่งกรรมนั่นเอง แต่ถ้าคุณทำงานออกมามีคุณภาพเชื่อได้เลยว่าคุณจะได้รับรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเงินเดือนที่สูงขึ้นโบนัสโล่เกียรติยศความก้าวหน้าทางสายอาชีพ และทุกอย่างนี้มีสิทธิ์เป็นของคุณทั้งหมดปีนี้ในเรื่องการงานของคุณจึงออกได้สองหน้า อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วอันหนึ่งงานที่ถูกโฉลกกับคุณเป็นพิเศษ จะเป็นงานของเจ้าพนักงานตำรวจเป็นทนายความเป็นนักสังคมสงเคราะห์เป็นเจ้าหน้าที่ประกันภัย งานที่ต้องช่วยเหลือผู้คนซึ่งถ้าคุณมุ่งหน้าไปทางสายสีขาวก็จะส่งเสริมอาชีพของคุณให้ดีขึ้น แต่ถ้าเลือกไปทางสายสีดำหรือแม้แต่เทาๆก็อาจจะต้องพบกับจุดจบหรือจุดเสื่อม อยู่ที่พื้นดวงของคุณว่าจะตกต่ำขนาดไหน แม้แต่แม่ค้าพ่อค้าถ้าขายสินค้ามีคุณภาพจะรุ่งเรือง ถ้าขายของปลอมของไร้คุณภาพโกงน้ำหนักโกงตาชั่งก็สามารถเจ๊งหรือม้วนเสือกลับบ้านได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าชีวิตของคุณผลกรรมอยู่ในมือของคุณแล้วในปี 2565 นี้ การเงิน ปีนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามามากมายแต่ก็มีช่องทางให้จ่ายออกไปหลายช่องทาง จนคุณรู้สึกว่าเงินที่ทำมาหาได้นี้ออกจะน้อยเกินไปสักหน่อยไม่ค่อยจะคุ้มกับที่ลงแรงไปเลย แต่คุณก็พอเข้าใจได้ว่าคุณเองมีภาระมากต้องรับผิดชอบอะไรต่อมีอะไรเต็มมือไปหมด คุณก็เลยยอมกัดฟันสู้ต่อไปด้วยใจอดทน คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วคุณเลยยังมีความหวังอยู่เสมอ แต่ในวันที่เหนื่อยอ่อนคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ยาก สิ่งที่จะช่วยคุณได้คือทำงานให้หนักขึ้นอีก เพื่อหาเงินให้มากขึ้นจนกว่าจะเพียงพอ หรือถ้าไม่สามารถเพิ่มเม็ดเงินได้ทางเลือกหนึ่งก็คือการประหยัดตัดรายจ่ายไม่จำเป็นออกไปคุณต้องรัดเข็มขัดให้มากที่สุด แล้วคุณจะผ่านปี 2565 นี้ไปได้ ความรัก คนโสดปีนี้ยังคงอยู่อย่างคนโสดสบายๆไม่ต้องการสละโสดง่ายๆหรอกนะคุณอาจเจอคนมากมายพวกเขาสนใจคุณ เพราะคุณดูดีมีเสน่ห์ประเภทหนุ่มหลงสาวเหลียวเลยทีเดียวเชียวแต่คุณก็เป็นพวกหล่อสวยเลือกได้ พวกที่มีดีไม่ต้องง้อใครดูแลตัวเองได้เสมอมิหนำซ้ำยังไม่สนใจจะจริงจังกับการมีคู่รักในแบบผูกพัน ถ้าคบแบบสนุกสนุกฉาบฉวยก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นถ้ายังไม่พร้อมจงใช้ชีวิตโสดต่อไปก่อนโสดให้คุ้มอีก1 ปีแล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ คนมีคู่ปีนี้ความรักของคุณกับคนรักก็ดีในสายตาของคุณเพราะคุณจะดูแลคนรักของคุณอย่างมีคุณภาพ ตามแบบฉบับของคุณนั่นเองดูๆไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าแฟนของคุณชอบแบบนี้ แต่ถ้าเขาอึดอัดเพราะต้องเป็นฝ่ายปรับตัวตามใจคุณปัญหาย่อมเกิดขึ้นได้ เพียงแต่คุณยังไม่รู้ตัวเท่านั้น ทางที่ดีคุณต้องลองสังเกตดูให้แน่ชัดอาจใช้เวลาสักหน่อย และต้องพยายามอย่าเอาแต่ใจตัวเอง ลองตามใจอีกฝ่ายบ้างจะดีที่สุด แม้คุณจะฝืนใจบ้างก็ตาม สุขภาพ ปีนี้ต้องบอกว่าสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์จะดีมากๆแข็งแรงยังกับมนุษย์เหล็ก ไม่มีอะไรมาทำให้คุณป่วยหรือบาดเจ็บได้เลย แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับโชคดีในปี 2565 ตามคำพระที่ว่า ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ดังนั้นขอให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำงานทำเงิน หรือมีความรักเพราะไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป จงใช้ปีนี้ให้ดีที่สุด